ประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม เรื่องเจตจำนงสุจริตในการบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม มุ่งสู่การเป็นองค์กรธรรมาภิบาลและความโปร่งใส ข้าพเจ้านายกัมปนาทศรีเชื้อ ในฐานะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า จะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักธรรมาภิบาลอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ พร้อมรับผิดชอบเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่สังคมว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม มีเจตจำนงต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ และจะยึดมั่นทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสามเป็นองค์กรธรรมาภิบาลและความโปร่งใส โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติงานทุกขั้นตอนตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับอย่างครบถ้วน เคร่งครัด ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากร ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับที่กำหนด สอง ปลูกฝังและสร้างความตระหนักรู้ ค่านิยมในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน รู้จักแยกแยะประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมให้ได้ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในด้านคุณธรรมและป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน ในหน่วยงาน รวมถึงมีการถ่วงดุลภายในที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม และประเทศชาติเกิดวัฒนธรรมการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันอย่างยั่งยืน สาม ไม่ยอมรับพฤติกรรมการทุจริตคอร์รัปชัน และไม่ทนต่อการทุจริต ที่ก่อให้เกิดการลงโทษทางสังคม อันจะส่งผลให้บุคลากร ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม เกิดความละอายหรือความกลัว ที่จะกระทำการทุจริตคอร์รัปชัน สี่ มุ่งมั่นปฏิบัติงานด้วยความเป็นธรรม ซื่อสัตย์สุจริต รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเท่าทันต่อพลวัตของการทุจริต และสอดคล้องกับมาตรฐานในการปฏิบัติงาน ห้า มุ่งบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล และร่วมกันสร้างวัฒนธรรม คุณธรรมให้เกิดขึ้นในองค์กร และจะบริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใสคุ้มค่า ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการ และพร้อมแสดงความรับผิดชอบ หากการปฏิบัติงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสาม ส่งผลกระทบและเกิดความเสียหายต่อสังคมโดยรวม หก แนวทางการดำเนินงานให้เป็นไปตามรายละเอียดแนบประกาศท้ายนี้ ประกาศณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก